มาชิมด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องลุงคมก็กินเนื้อย่างกับหมูกระทะอีกแล้วนะคะ กับครอบครัว ลูกสาวค่ะ น้องอาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มากินหมูกระทะอยู่ที่บ้านนานะคะ
บ้านทุ่งลุงคม
บ้านทุ่งลุงคมคนอุบลนะคะ หมูกระทะทำเองนะคะ สูตรครัวแม่บุ๋ม
อร่อยมาก
หมูหมักเองนะคะ
อร่อยมากเลย
บรรยากาศแบบนี้เราต้องกินหมูกระทะที่ท้องนา หมูกระทะร้อนๆ
อร่อยมาก มาทานด้วยกันนะคะ หมูกระทะวันนี้ส่วนใหญ่ครอบครัวเราจะทำเองค่ะ จะทำเองไม่ต้องใส่สารอะไรเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องใส่สาร ทำให้เนื้อเปื่อย ไม่ต้องใส่สารกันบูดกันเสียทำให้เนื้อสีแดงไม่มีค่ะ หมักเองนะคะ
เพื่อความมัน
ผักก็ปลูกเอง กับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มสูตรแม่ผมก็ทำเอง อร่อยปลอดภัยมั่นใจมีความสุขค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ มาเด้อ น้องโจโจ้ น้องโจโจ้ไม่มาวันนี้ สองสาม
หมูกระทะวันนี้นะคะ ก็อร่อยมากนะคะ หมูนุ่ม ผักก็ปลูกเองนะคะ หมูก็หมักเอง น้ำจิ้มทำเองทั้งหมดเลยนะคะ สไตล์บ้านๆของ ครัว แม่บุ๋ม Channel นะคะ แต่ว่าวันนี้ลงคลิปที่ช่องลุงคมคนอุบลนะคะ อร่อยมาก กินให้ดู
ผักกระบอกนี่ผักนั่นผักนี่นี่วัด ไม่เสีย มีกะหล่ำปีมีผัก
ค่ะวันนี้นะคะ
บุ้ง
เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครัวแม่บุ๋ม Channel และช่องลุงคมคนอุบลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ